ดูมันสำปะหลังตื่นตาตื่นใจประทับใจสุดๆครับ ทั้งดก ทั้งใหญ่ ทั้งยาวครับ เดี๋ยวมาพูดคุยกับเจ้าของแปลงนี้ครับว่ามีการดูแลไร่มันสำปะหลังของตัวเองอย่างไรบ้างครับ สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมวินัยพุกสุข อยู่ตำบลซับน้อย อำเภอวิเชียรบุรี จังหวัดเพชรบูรณ์ครับ
มากับใครครับผม
มากับภรรยาครับ
นี่ครับแนะนำตัวก่อนเลย
ค่ะสวัสดีค่ะ ฉันชื่อทองหลีพุกสุขอยู่ตำบลซับน้อย อำเภอวิเชียรบุรี จังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ
ไร่มันสำปะหลังแปลงนี้ทั้งหมดกี่ไร่ครับ
15 ไร่ค่ะ
15 ไร่ มันสำปะหลังตอนนี้อายุกี่เดือนแล้วครับพี่วินัย
ตอนนี้อายุ4 เดือนแล้วครับ
4 เดือนแล้วใช่ไหมครับพันธุ์อะไรครับ
ครับผม พันแขกดำครับ
แขกดำโอ้โหนะครับไม่ธรรมดาเลยทีเดียวครับ4 เดือนแขกดำมาได้ขนาดนี้นะครับ เทคนิคการดูแลมันสำปะหลังของพี่วินัยคืออะไรครับ
เทคนิคของผมก็คือใช้ 4T ไป3 รอบ แล้วก็ใช้อะมิโนแบ็กไป1 รอบแล้วครับ
แล้วจะฉีดอีกไหมครับ
ก็ตั้งใจว่าจะฉีดอีกครับ สัก1 รอบ เพราะ
ตั้งใจจะฉีดอีกเนาะ
ครับ
ครับแล้วแปลงนี้ใส่ปุ๋ยไปหรือยังครับ
แปลงนี้ยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยใส่แต่รองพื้นครับ
ใส่แต่ปุ๋ยรองพื้น
ครับ
ทำไมถึงยังไม่ใส่ปุ๋ยครับ
ก็สภาพฝนมันไม่ค่อยตกอะครับ แห้งแล้ง
ฝนมันไม่ตกแห้งแล้งใส่ปุ๋ยไม่ได้เนาะ
ครับ ใส่ปุ๋ยไม่ได้ ฝนตกไม่มากครับ
แต่ฉีดพ่นโฟทีกับอะมิโนแบ็กได้ใช่ไหมครับ
ได้ครับ
โอเคเลยครับแล้วแบบนี้คิดว่าการใส่ปุ๋ยของเราจะได้ลดต้นทุนไหมครับ
ได้ลดต้นทุนแน่นอนครับผม
ได้ลดต้นทุนแน่นอนเนาะ
ครับ
การใช้โฟทีกับอะมิโนแบล็กนะครับสภาพต้นนะครับทั้งการลงหัวนะครับแล้วก็ลักษณะของใบทนต่อสภาพแวดล้อมแล้วก็ทนต่อโรคแมลงอย่างไรบ้างครับ
ฉีดโฟทีเข้าไปเนี่ย ตามที่เราดูสภาพต้นเนี่ยอุดมสมบูรณ์มากเลย แล้วก็ใบเนี่ยใบก็จะกลางใบบางใบแผ่สวย ข้อป้องนี่ก็คือถี่ แล้วก็ คุยหัวดูนี่หัวน่าพอใจมากเลยครับ
เป็นที่พึงพอใจมากๆเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
พี่ทองลีครับเห็นมันสำปะหลังของตัวเรานะครับของแปลงเราเป็นแบบนี้เป็นรู้สึกอย่างไรครับ
ก็ปลื้มใจค่ะ
ปลื้มใจเนาะ
จ้ะ
นะครับ ก็เอาใจช่วยครับขอให้เกษตรกรนะครับมีผลลัพธ์แบบนี้นะครับทุกๆแปลงนะครับสำหรับการใช้สารเสริมประสิทธิภาพโฟทีและก็อะมิโนแบล็กในส่วนของไร่มันสำปะหลังนะครับแบบพี่ทั้งสองคนนี้ครับ